นะครับปลูกไปปลูกมาเหลือต้นเดียวต้นสุดท้ายนะครับ ตอนนั้นยังปลูกไม่เป็น แต่พอปลูกเป็นปลูกรอดแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ขยาย เพาะนะครับ ขายทั่วประเทศเลย วันนี้จะมาบอกลักษณะเด่นของบั่วเลยลาวนะบั่วเลยลาวที่ทุกคน สั่งไปแล้วก็ปลูกมันมีลักษณะเด่นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือลักษณะ โคนต้นนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ ไม่แดงหรือว่าชมพูนะครับ จะต้องเป็นสีขาวเท่านั้น ลักษณะ ลำต้นนะครับอวบใหญ่ต้นนี้เนี่ยอายุก็ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ ลักษณะใบอวบใหญ่ลำต้นนี่ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือลักษณะเด่นอย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่2คือ ขึ้นท้องมังกรนะครับ ท้องมังกรสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเห็นได้ตาม พวกต้นหอม ต้นใหญ่ๆนะ ถ้าหากว่าขึ้นอวบ สูงใหญ่นะ มันจะเป็นท้องมังกรสวยๆแบบนี้ ลักษณะที่3นะครับ ต้นพันธุ์บั่วเลยลาวจะไม่มีดอก มันจะไม่มีดอกนะครับ มันจะเป็นต้นที่ใช้ริดใบกินนะครับ จะกินทั้งต้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะริดแต่ใบกินก็ได้ แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ไม่มีดอก ครับ ลักษณะเด่นอย่างสุดท้ายนะครับ คือต้นพันธุ์บั่วเลยลาว มีลักษณะใบที่อวบ ใหญ่ยาวสูง นะครับ พอๆกับ ถ้าหากว่าเราเคยเห็นต้นหอมญี่ปุ่นมานะ เราก็จะแอบคิดนะ เอ๊ะ มันเป็นต้นหอมญี่ปุ่นหรือเปล่า ทำไมใบมันอวบใหญ่อย่างเลยนะครับ นอกจากที่มีลักษณะลำต้นใหญ่แล้วเนี่ย ใบก็อวบใหญ่ สูงยาวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นๆของต้นพันธุ์ บั่วเลยลาวที่ทุกคนจะได้ไปนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบต้นพันธุ์ ต้นหอมนะครับ หอมแบ่ง ชนิดพันธุ์ต้นใหญ่นะ อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปปลูก กินกันที่บ้านได้นะครับ เริ่มจากต้นเดียวนะครับ ที่บ้านสวนวรินทร์น่ะ ตอนแรกนะ ปลูกไปปลูกมาเหลือต้นเดียวต้นสุดท้ายนะครับ ตอนนั้นยังปลูกไม่เป็น แต่พอปลูกเป็นปลูกรอดแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ขยาย เพาะนะครับ ขายทั่วประเทศเลยนะครับ อันนี้ก็คือความพิเศษ ของต้นหอมนะครับ ตรงที่มันปลูกไม่ยากนะครับ ถ้าปลูกเป็นแล้วเป็นเลย ปลูกครั้งเดียวนะครับ จะปลูกไว้กินในครัวเรือนก็ซื้อครั้งเดียวนะครับ เราไม่ต้องซื้ออีก เพราะว่ามันสามารถที่จะแบ่ง ปลูกได้เรื่อยๆนะครับ ไม่สิ้นสุดนะ ไม่เช่นนั้นนะ ถ้าหากว่าเรากินแล้วหมดไปนะ ซื้อมันก็ต้องซื้ออีก ซื้อแล้วซื้อซ้ำอันนี้ก็คือเปลืองนะครับ แต่ถ้าหากว่า ต้นหอมนะครับ มันเป็นพืชผักที่ซื้อครั้งเดียวแล้วปลูกแล้วก็ขยาย เก็บกินได้ไม่สิ้นสุดนะครับ อันนี้คือความพิเศษนะครับของบั่วเลยลาวนะครับ ที่บ้านสวนวริน หากว่าสนใจต้นพันธุ์นะครับ ทักเข้ามาได้ที่ fanpage ใน Facebook นะครับ บ้านสวนวรินไปแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย